ให้จัดเลยครับ จัด นั่นแหละ จัดเลยครับ จัดเลย นั่นแหละ
ตามตากล้องนะครับของทีมออแกไนซ์นะครับ ที่
แล้วแต่
เรียกว่าจัดอย่างสวยงาม
แล้วแต่
สมงานงานใหญ่นะครับ
นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม นั่งเก้าอี้ดีกว่ามั้ง ไม่ นั่งเก้าอี้ดีกว่า นั่งเก้าอี้ดีกว่า เพราะว่าเรานั่งยาก เจ้าสาวต้องอยู่ข้างซ้าย
พ่อยอดแม่คำนองเชิญ
นั่งนานจะลุกไม่ได้นะ อ่ะ ช่าง ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะให้ช่างจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
คุณพ่อคุณแม่มองกล้องครับ
มองกล้องด้วยนะครับ ได้ยัง
แม่เจ้าสาวยิ้มหน่อยครับ แม่เจ้าสาวยิ้มเลย
ทุกคนมองกล้องมาครับ กล้องหลักนะครับ ทางนี้นะครับ
แม่เจ้าสาวยิ้มหน่อยครับ
แหวนวงนี้เป็นแหวนมงคลสมรสนะครับ
เจ้าสาวยืน เจ้าสาว เจ้าสาว นั่งยาก
เจ้าสาวน้องนุ่นก็เตรียมแหวนมงคลสมรส เพื่อตอบแทนแสดงถึงความรักให้กับคุณวุฒิชัย สิริพจน์เหมือนกันครับ
เดี๋ยวช่างเขาจะบอกเอง เพราะว่าเขาจัดระเบียบมาแล้ว เพราะว่าถ้าเราทำงาน คนจะจัดงานเขาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นประจำอยู่แล้ว เรื่องการแต่งงาน การจัดการอะไรต่างๆ นะครับ
ทองรูปพรรณนะครับ เป็นทองคำบริสุทธิ์ น้ำหนัก 5 บาท ไม่ต้องคูณราคาปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวจะตกใจ แตะ 50,000 ไปแล้วครับ บาทละ
เดี๋ยว ถ้าสวมเสร็จนะครับยกมือพนมเจ้าบ่าวด้วยยกมือไหว้ ไหว้เจ้าบ่าว เดี๋ยวต่อไป สวมสร้อยคอสวมสร้อยคอต้องพนมมือนะ พนมมือไม่ต้องประคองพนมมือ
ครับ ได้รับเกียรติจาก พี่เลี้ยงของเจ้าสาวนะครับคุณสุนีมั่นวงศ์นะครับมี เป็นครั้งแรกเป็นปฐมฤกษ์นะครับก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์นะครับ